ได้อยู่นะคะ จับมือน้องด้วย ด้านหลัง นั่นมาก่อน
ปัญจาบ ลิตเติ้ลภูฏานปิด
ถ้าภูฐานผิดนะฮะ เราก็จะกินร้านอื่นนะฮะ น้ำตรงนี้ก็ลึกลึกแต่ก็อยากไปว่ายนะฮะ น้ำตรงไหน
น้ำคลอง
น้ำคลองด้วยนะอยากว่าย ใช่ ดูสีน้ำคลองด้วย ที่ประเทศไทยนะเอง อยากได้น้ำขี้เลย ที่ดีนะ แล้ว อะไรนะครับผม
ร้านอะไรนะครับ
มาแล้วไหม
โอเค
ครับเดี๋ยวเจอนะครับเราเล่นนะครับเดี๋ยว ไม่มีน้ำ
เอา butter chicken ก็ได้
ร้านอาหารนะ ร้านอาหารผมมาถึงร้านอาหารแล้วฮะ
ก็
มีกระจกด้วยมีแอร์ด้วยนะฮะกินมาเลย
น้ำอะไรเมื่อกี้สั่งอะไร
คนไทย
ปลาเลยนะ
ปลานี้ปลานี้
ขอบคุณค่ะ
ต้องถ่าย slow
กินเหมือนพิซซ่าเลย
เผ็ดนิดนึง ลองดูไม่เป็นไรหรอก
ไอ้หน้าพริกหยวก
อืม
กินเหมือนพิซซ่าหน้าพริกหยวก
อร่อยไหม อะไรป๊าป๊า ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไร
บิรยานี
นะ
chicken อะไรไม่รู้
อันเนี้ย
ว่าซอสเผ็ด มากเลย
ซอสนี่ไม่เผ็ด
เนี่ย
บ้า
นี่มันกินน้ำอย่างเร็วเลย
เอาลอง เอาช้อนมาดิเอาช้อนมาไม่เผ็ด
ไหม
เอากินอันนี้กินอันนี้ เอากินอันนี้
ป๊าป๊าแกล้งเหรอลูก
กินอันนี้
เผ็ดเลย
อะไรนะ
กินเสร็จมันลุกขึ้นเลยไม่รีบนะ
เดี๋ยวยังมีโมโม่อีก
อร่อยมากเลยใช่ไหม อร่อยไหมครับ
ไม่ได้
ทุกอย่างเกลี้ยงเลย